โอ้วันนี้มาเจออาจารย์ใหญ่ครับอาจารย์ใหญ่ว่าไงครับ
ครับ งวดนี้ จังยังเลยครับ แปดศูนย์สาม
แปดศูนย์สามอาจารย์กอผู้บ่าวกอเนาะแต่ก่อนเขาเรียกผู้บ่าวกออาจารย์กอ
ก่อเบงบุรีอ่ะ
ออกกอเบงบุรี
ครับ
แปดศูนย์สามนี่ได้มายังไงแปดศูนย์สามเนี่ย
ก็ฝันล่ะครับ
ฝัน ฝันว่ายังไงพอจะบอกได้ไหมครับ
เอาก็ฝันว่า ธรรมดาไม่เคยฝันครับผม
อ๋อธรรมดาไม่เคยฝัน
ครับ
วันนี้แปดศูนย์สามตัวเดียวเลย
ครับ
โอ้แปดศูนย์สามฝันอาจารย์อายุเท่าไหร่แล้วอาจารย์ปีนี้
อาจารย์ สี่สิบห้าแล้วครับ
สี่สิบห้าอ๋อแปดศูนย์สามเนาะ
ครับ
ครับครับอันนี้อาจารย์ก่อเบงบุรีนะครับเออนี่ก็แม่นเหมือนกันนะครับอีกคนหนึ่งนี่แปดศูนย์สามถ้าใครก็ออกไปเลย
ครับออก
ออก
แต่ มัน แต่ให้ ตัดล่างตัดบนแต่ผมไม่รู้มันมันมันจะออกบนหรือล่าง
ไม่รู้
แต่ว่ามันออกตัวเนี้ย
ออกเน้น ออกแปดศูนย์สามเนี่ยไม่รู้จะบนหรือล่างโอ้ยขอบคุณมากครับอาจารย์ครับโอ้ขอบคุณหลายๆนี่อาจารย์
ครับ ครับ
อาจารย์ก่อเบงบุรีนะครับใครไม่รู้จักนะครับถามใครใครก็รู้นะครับแถวนี้